ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะคะ คือเห่อของใหม่เห่อมาก ที่มาปากไปเปลือยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเกริ่นไว้หลายทีแล้วนะคะ ก็เลยจะมาทำให้ดูสักทีนะคะสำหรับอันนี้ 4u2 Lipaholic นะคะที่ 4u2 ร่วมมือกับ 6 bloggers นะคะ ช่วยกันดีไซน์สี ซึ่งเป็นสี signature ของแต่ละท่านออกมานะคะ แต่ว่า 5 คนเนี่ยเป็นตัวแม่มากเลยนะคะ ส่วนอีกคนเนี่ยใครก็ไม่รู้นะ เพิ่งคลอดออกมานะ คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ นั่นแหละนะ โอเค เรามาเรียงตามนี้เลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ย Eve and Boy เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะ ก็คือ 599 บาท 6 แท่งนะคะ คุ้มมากๆ คือแท่งละไม่ถึง100หรอกแก ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เริ่มจากสีแรกเลยดีกว่านะ ก็สีแรกจะเป็นสีส้มนูดๆนะคะ แถมลายเซ็นพร้อมปากจูบุจีบีแบบนี้นะคะ เห็นลายเซ็นก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า SP สายป่าน คุณแม่ของดิฉันนี่เองนะคะ แกะก่อน เสียดายรอยจูบนางอะ จูบแก้ม โอ้ย ฟุ้งฟริ้งนะจ๊ะ ตัวเนื้อลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือน lipaholic ถ้าใครที่เคยใช้ lipaholic แล้วว่าดีนะคะ สูตรเดิมเนื้อเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ เนื้อดีมากนะคะ ไม่ตกร่องนะ ตัวนี้ แต่ปากไม่แห้งด้วยนะ คือมันจะเป็นเนื้อแบบว่าไม่ matte มากนะ ซาตินซาติน แต่ว่าทาง่ายสีชัดนะคะ นี่ สีแรก เป็นสี signature ของนางมากเลยอ่ะ ก็ดูเป็นสีส้มๆ นมนม nude nude นะคะ สวยไหม โอเค สีที่สองนะคะ สีของน้องเม น้องเมเนี่ยสีสวยมากนะคะ เป็นสีชมพู nude nude นะคะ อมส้มนิดนึงนะ ซึ่งก็เป็นสีประจำของนางนะคะ ที่แบบว่าเป็นสีใสๆชมพูใสๆฟุ้งฟริ้งธรรมชาติสร้างนะคะ นี่ สังเกตว่าเนื้อเนี่ยจะกลบสีปากเดิมได้ดีจริงๆ เห็นไหม อุ้ยทาสีน้องเมย์แล้วแบ๊วเหมือนน้องเมย์เลยอะแก แต่ว่าจะน่ารักเท่าน้องเมย์หรือเปล่า ไม่มีวันหรอกนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะคะ สีเมอาร์ มาถึงตัวแม่สวยหวานอีกคนหนึ่งกันนะคะ ก็คือพี่นีน่า ninabeautyworld นั่นเองนะคะ ก็น่ารักมากๆนะ สีของพี่นีน่าจะเป็นสีนูดชมพูนะคะ ก็คือจะเป็นสีนูดที่คล้ายๆกับน้องเมย์ แต่ว่าของน้องเมย์เนี่ยเป็นอมส้มนะ ของพี่นีน่าจะเป็นอมชมพูนะคะ ทาให้ดู ส่วนต่อมานะคะ ปากสีแดงอวบอิ่มที่หน้าลิปตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็พี่อบของน้องๆนี่เองนะคะ หรือว่าพี่อบเชย Cinnamon Girl นะ เป็นสีแดงที่แบบแซ่บมาก แซ่บที่แบบไม่เคยเห็นสีแดงไหนจะแซ่บได้ขนาดนี้นะคะ ก็ เป็นสี signature ของพี่อบเช่นกัน คือดีงามพระรามแปดมากอะแก คือปากแดงอะผู้หญิงทุกคนต้องมีไว้สักแท่งนะคะ ส่วนสีต่อมานะคะ สีชมพูม่วง ไอดอลของนุ่นเองนะคะ ก็คือพี่ฟีหรือว่า feonalita นะคะ นี่เป็นสีชมพูม่วงๆ จะบอกว่าตัวเองเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นคนแบบว่าไม่ค่อย pick up สีนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะ แต่ว่าพอพี่ฟีทาแล้วแบบสวยมากนะ น่าลองมากๆนะคะ ลองกันดีกว่า นี่ จะออกมาเป็นไงนะ บอกเลยว่าของทุกคนเนี่ยทาครั้งแรกจริงๆนะเนี่ย ดูดิ แกะเปลือกนะ คือตื่นเต้นนะ สวยอะ่ะ ก็จะเป็นสีชมพู อมม่วง เอ้ยม่วงอมชมพูสิ ไม่ใช่ชมพูอมม่วง ม่วงอมชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยเนาะสำหรับนุ่นว่ามันแปลกดีนะคะ ใช้ได้ ต่อมาสีสุดท้าย ก็แบบ ของใครกันนะแก ดูดิ ทำปากแบะด้วยอะ ปากแบบมองบนนะคะ ก็จะเป็นของ นี่เองนะ จะเป็นสีแดงกล่ำอิฐนะคะ ก็คือแบบว่าชอบเป็นคนชอบลิปโทนสีน้ำตาลอะคือ จะเป็นนูดจะเป็นอะไรก็ตามแต่ คือมันต้องแบบว่ามีบวกสีน้ำตาลเข้ามาถึงจะชอบนะคะ ก็เลยแบบว่าทำสีแดงก่ำผสมน้ำตาลอิฐขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เคยดูรายการรายการหนึ่งนะ ซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักนุ่นนี่แหละนะคะ นุ่นทาสีนี้ โอเคนะ สีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทาให้ดู ซึ่งสีนี้เนี่ย ตอนที่นุ่น test นะคะ ที่เขามีตัวอย่าง tester มาให้เนี่ย ให้ลองสีก่อนว่าผ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ สีนี้เนี่ย นุ่นเอาข้ามน้ำข้ามทะเลไปให้เพื่อนทุกสีผิวลองเลยนะ ว่าทุกสีผิวสามารถทาได้นะคะ ถ้าคนที่ผิวคล้ำหรือว่าผิวแทนเนี่ย ทาสวยมากๆอ่ะ อวยของปะ ไม่อ่ะ ต้องลอง ทั้งละ100เองแก 6สีคือสวยทุกสีอ่ะ นึกออกปะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ หมดแล้ว6สีนะคะ ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ 4u2 นะ ร่วมมือกับ bloggers ชื่อดัง 5 คนนะคะ แล้วก็ ติ่งติ่ง อีก1คนเพิ่งเกิด ออแอออแอมากนะ ฝากด้วยนะคะ <laughs> แค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะ